อะไรเนี่ย รักษาภาวะ ร่างกายผู้รอดชีวิต แล้วก็ได้ให้รู้มาได้สองครั้งโดยใช้ perk ที่แบบสุ่มสี่ perk โอ้โหเอาเอา มาลองดูลองดู อ๋อแปลว่าเห็นพี่สาวเหมือนนาคอมใช่ไหม
อืมโอ้ยสัตว์อะไรประมาณนี้
<laughs> โอ้โห กูเอา perk อะไรมาเนี่ยมันสุ่ม perk อะไรกูมาเนี่ย
ผมไม่เห็นว่าในแชทหนึ่งหนึ่งหนึ่งมันมีอะไรนะพี่
ไม่รู้ว่ามันสมัครสมัครในดิสไหนไม่รู้ ว่า
อาจจะที่ของเขาเอง
ซิงมัน
แค่ห้าหรือเปล่า
ทักมาแล้วก็ ขอ เขาถามว่าเพื่อนคุณชื่ออะไรฉันจะได้
อืม
เนี่ยเพื่อผมจะได้ไปโพสต์ในช่องดิส Discord รับสมัครอะไรอย่างนี้
หรือว่าจะเป็น
อุ้ยมันอยู่ตรงนี้นี่เอง
นิกของเขาอะที่แคห้าหรือเปล่า
ใช่น่าน่าจะใช่นะขนาดดิสแมวยังมีดิสแคนห้าก็น่าจะ
เจอเวเกอร์ว่ะ
กดเปลี่ยนฮวงจุ้ยแล้วเอ่อ กดเปลี่ยนฮวงจุ้ยแล้วของมีมาของเขาบ้าง
ทักมาแล้ว จะเชิญเธอในภายหลังจากการ reset อ๋อ รีวันนี้เหรอ โอเคขอบคุณก็ Thank you bro
ไม่เคยใช้ perk สี่ perk นี้มาก่อนเลยนะเนี่ย
อันนี้สุ่มเหรอพี่
ใช่มันมันบังคับให้สุ่ม
ใช่ ทำไม่ผิดไอ้ perk ไอ้ perk ขวาสุด
Thank you very much
มันน่าจะคานแล้วไปคานไปด้วยฮิวไปด้วยมั้ง
นะ
แม่งอยู่ข้างหลังกูนี่ว่ะ
ที่ไหนวะ
ไอ้ perk ขวาสุดถ้าจำไม่ผิดถ้าถ้าจำไม่ผิดที่เคยเห็นพี่เอกเล่นนะ คือมันคานไปด้วยแล้วก็ฮิวไปด้วยอ่ะ
ไปไหนแล้ววะ
แค่นี้บริจาคจากผมอ่ะ บริจาคสองร้อยทอง
ฮะ
แต่ไม่รู้นะว่าเปิดบอสกี่ตัวน่าจะเปิดเยอะแหละ สองร้อยทอง
อ้าวแล้ว skill นี่มันทำอะไรได้วะเนี่ย ตาบอดอีก ไอ้หนวดไอ้หนวดเออ ฉีดฉีดเซรุ่มเร็ว อยู่ข้างหน้านู่นเลย ปิดประตู เอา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  เอาอีนี่หลุดแน่เลย เรียบร้อยกูว่าแล้ว งานหยาบแล้ววะคิว
สู้ ๆ พี่
เอ้ยผมกวนประสาทให้ครับป่ะแป๊บนึง ครับครับ
อีบูมันตายหาไปแล้วมันออกไปแล้ว อ่ะได้แล้วหนึ่ง แล้วใครมาหลบอยู่ตรงนี้วะเนี่ย อยู่ข้างหน้าเว้ย
อ้าว ไอ้เหี้ย เดินติดอีก โอ้โฮ
อ้าวชิบหายแล้วคิว เอ อ
จริงๆนี่ถ้าเกิดเอ่อเกิดอุบัติเหตุหรือบ้านไฟไหม้นี่ว่าตายไปแล้วนะเว้ยถ้าถ้าจะโทรไปแล้วไม่รับขนาดเนี้ย
<laughs>
ไปไหนแล้วไม่รู้
ไปแล้วนะ แต่มันพูดมาเร็วนะ
ใช่ ๆ ๆ
อ่ะ แป๊บนึง ฮิวเลย เดี๋ยวฮิวเลย ไอ้หนวด สวย
โอเคเมียวเดี๋ยวมันจะชวนมาตอนนี้
เฮ้ย ขอแอบตู้ก่อน
อยู่ป่ะ
เพื่อนโดนเว้ย เพื่อนโดน คิว ออกจากตรงนี้ไปก่อน โดนละ ไหนวะ เฮ้ย แม่งเจอว่ะ แม่งเจอว่ะ งานเข้าแล้วกู งานเข้ามาหือมาด้วย เฮ้ย อยู่นี่
ไปโว้ย
โดนแล้ว ลุง โดนแล้ว เออ
ตีเอด้า
อ้าว แล้วมันก็หากูไม่เจอเหรอ โอ้ ภารกิจเสร็จเว้ย ภารกิจได้เว้ย เออ
ไปไหน
คือแม่งไฟแม่งจะปั่นได้แค่สองเครื่องจริงเหรอวะ เอาอยู่นี่ คิวคิวคิวให้หน่อยดิ
โอ้โห
เออ มากเลยหลานรัก
อะไรของเองเนี่ยชี รำคาญ
อะไรนี่มันจุ๊บมัน มันจุ๊บเป็นอยู่ ดูทรงมันตบมานี่วะ
โอ้ยต้องเสร็จเร็วๆสิ
เราปั่นแบบเงียบๆเงียบแบบป่าช้าแตก อือ
เพื่อนโดนอุ้มเลย ตี
อะไรเพื่อน เพื่อนจุกได้ดี
ร้องดังอ่า
ไม่เอาเดี๋ยว ซีกมันจะชวนมาตอน reset นะ
อ๋อได้ค่ะ
รอรับด้วยเดี๋ยวชิงหลับก่อนเรา ตอนแรกก็ตกใจนึกว่าจะเออ รับหลัง มันอัพแพ็ก
แม่งเอ้ยฆาตกรมันรู้ได้ไงเว้ย
ทำไม มันดูง่าย จังวะ
ยังไงอ่ะ
มันง่ายขนาดนั้นเหรอผมว่าคิดว่ามันจะมีแบบ เยอะกว่านี้แบบว่าคิวเยอะกว่านี้
โอ้ย ใช้คำว่ามันเราอยู่ในเครือข่ายแล้วอ่ะมันอะไรอะไรมันง่าย ถ้าเที่ยวตอน
เฮ้ยเฮียแล้วเออ
อะไรนะคะ
ถ้าเที่ยวตอนเราอยู่
เอาไปก่อนทีนึง ฝากไปก่อน
อันนี้พยายามเข้าคุยอยู่ปะหรือไม่หรือจะได้เข้าไปดูโฆษณา
เข้าไปยืนรับตรง เสร็จหมดแล้วเสร็จหมดแล้ว
งั้นเดี๋ยวหนูเข้าไปดู งั้นเดี๋ยวเข้าไปดูโฆษณา
ได้ได้
แล้วหนูต้องทักไปหาเขาอีกไหมอ่ะ ฮะพยายาม เอ๊ะพยายามไม่อยู่ปะ เออน่าจะไม่อยู่แหละเสียงพัดลมหายไปแล้ว
โอ้ย เหนื่อยใจจริงๆ
โอ้ยชิบหาย
คิวก็ไม่ได้ด้วย
ไหมอ่ะ
ไม่มี perk คิวไง แล้วมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ทำไมมึงพูดเปี้ยนตรงนี้จังเลย
เลย
แม่งมาแล้ว โอ้โหยังโดน
You disappoint me. Is that the best you've got?
<laughs> มึงถือมีดหรือมึงถืออะไร
มีเสียงพูดด้วยเหรอ ไม่มีเสียงมันมีเสียงพูดด้วยเหรอเดี๋ยวนี้
อ่า ตัวตัวไอ้พวกเนี้ยตัวลิขสิทธิ์อ่ะมันมีเสียงพูดหมดเลย
เวกเตอร์นายทำกับเอด้าอย่างนี้ได้ยังไงนายไม่กลัวลีออนปล่อยหัวเหรอเอ้ยลีออน แต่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 วอลเกอร์คือคู่ปรับ
คิวคิวหาหลุมดีกว่าคิว คิวหาหลุมดีกว่า เจอหลุมแล้วบอกด้วย มันปุ๊บเปียกอยู่กับลุงเนี่ย เสียงหัวใจยังไม่ไปไหนอยู่แถวนี้ หาหลุมเลยหาหลุมเลย แม่งเสียงหัวใจหายไปแล้วนะคิวระวังด้วย ไหนขอลองดิ้นสักทีดิวะ โอ้ แม่งไม่ได้ ไม่ได้ มันไม่ได้ เออเอดา อ้าวคิวโอ้โหเจอฆาตกรแล้วชิบหายแล้วหาหลุมหาหลุม โอ้ยคิวแม่งจู้ฆาตกรเก่งว่ะ เอาเรื่อง เอา
โอ้โฮ
เซ็งเลย เออลุงไปก่อนเด้อ อือ นี่แหละผลของการผลของการไม่ยอมทำงานให้เวเกอร์
<laughs> ก็ตามบีออนกลับ
เนี่ยภารกิจเกือบเสร็จอ่ะไม่ไม่เสร็จ
ก็ตามบีออนไปไง
ต่อเลย
ฮะเข้าเกมแล้ว พยายามพยายามจะปั้นปั้นแล้วมาอวดไงว่าเอ้ยกูแรงแรงเงินแล้วนะเว้ยเปล่าหรอก เล่นไปเล่นมาโอ้โหกูกลับมาแรงทองแดงเหมือนเดิมได้ไงวะ
<laughs> บ้าบอ บ้าบอ อยู่หน้าประตูอีกแล้วเกิดหน้าประตูอย่างเงี้ย เฮ้ยไมเคิลไมเคิลไมเคิลโอ้โหเดินผ่านหน้ากูไปเลยอู้ยรอดรอดรอด
ตึงตึง ตึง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 ้
เฮ ย เฮ้ยไมเคิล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 
ไมเคิลไป ไมเคิลไปหาใครอ่ะ
เฮ้ยโนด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 
ไอ้แบ็คเหรอแบ็คไทเกอร์ด้วยโอ้โหเสือดำ เสือดำโดนเปรมมันล่อแล้วไม่ใช่เหรอ
ดูดอร่อยเลยแหละใช้คำว่าดูดอร่อยเลยแหละ ยืนดูดอร่อยเลย
อ้าวปัดต่อไป
โอ้ยแล้วดูดขนาดนี้ยังไม่เวลสอง
มันคงจะงงอ่ะมึงหนีไปไหนวะเฮ้ยเอา มันดูดมันไม่ได้ดูดมันจับกูเลย
<laughs> พี่ออน
ไอ้เหี้ย
เนี่ยผลการบูบี้ พี่บูบี้น้องอ้วนอ่ะ พี่โดนเลยสมน้ำหน้า
กู กูตกใจ กูตกใจไม่กับโดนแขวนอีกไอ้เหี้ย
เราดูตัวแทนเหมือนกัน
กำลังกำลังปั่นไฟเพลินๆโดนลาก
เออ พี่บูบี้น้องอ้วนอ่ะพี่ก็เลยโดนไง
อ๋อ อ๋อโดนไปบูลลี่เขาโดนเลย
เออนี่ไง
กลับมาตามทันเร็ว
น่ารักนะผม
น้องมาแล้ว
เนาะ
ชอบมากเลย เขาดูปุยปุย
อยู่ดีๆก็โดนกระชากหลัง
ไปเร็ว ไปเร็ววองวอง
อ๋อ
เขาชื่อเอด้าหว่องพี่
เฮ้ยอาร์มซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือแท่นแท่น
แท่นแท่นแท่นไรแท่นไร แท่นไร โจ้แล้วนี่ก็คือเด็กวัดใช่ไหม
<laughs>
เขาคนละแท่น
อ๋อรอบนี้มีมีม้าพยศเว้ย
เขาอยู่นี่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 
ภารกิจคุณเสร็จแล้ว รอบนี้ปัดกลางแจ้งมึงต้องดูกูเท่านั้นน่ะ เอ้าอะไรวะอ๋อเพื่อนล้มใกล้ๆ
เฮ้ยเดี๋ยว เจสี่น้ำโหดเขาเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอแต่ทำไมพอล้มแล้วมันเป็นเสียงระเบิดผู้ชายวะ
ฮะอะไรเหรอ
เดินไปเรื่อยๆเข่าบอก
ไปเพื่อน
Surprise, motherfucker.
เดินอ้อมเสาไป
เฮ้ยมาจ้า
โอ้โหร่วมเลย
ชิบหายแล้ว
แงก
เฮ้ยเอ้ย
เรียบร้อยนะ ยินดีด้วยคุณได้ไปต่อ เสาหน้าเลยฮะ
เออ เมื่อกี้เมื่อกี้ ทำบุญไถ่โทษไง ไปว่าเขาอีอ้วน
ไปเลยวงบอก มาแล้วพี่มาช่วยแล้ววงบอก
ฮิวฮิวให้กูด้วยฮิวให้กูด้วยกูไม่มีฮิว โหก็ดูหักด้วย เฮ้ยมันล่อใครวะอ๋อ
เฮ้ยพี่ว่ามีตะเกียงนี่ว่ะ
เออ เออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเกมน่าจบเร็ว <laughs> เกมน่าจะจบไว
เองจะตายแล้ว
โอ้มันเฮ้ยมันถาวรมะเนี่ยมันนานแล้วนะ นั่นแหละไปหาเครื่องระเบิดนั่นแหละมา เจ๊กูช่วยมึงละไป อ่า ไม่ต้องฮิวหรอก ถาวรขนาดนี้ เฮ้ยมาอ๋อไม่ถาวรไหม
ไปพาไปคิวเลย พี่กินกับเรา
โอ้ยมันนานนี่หว่า
อันแน่ ไม่ให้หรอกไม่ให้หรอก ไม่ได้แลกไม่ได้แลก
ไมเคิลไม่เฝ้าด้วย ดุดันไม่เกรงใจใคร
เดินมาทำไมรอบบ้าน
ไปเว้ยเพื่อน ตัวใครตัวมันเด้อ
กลับไปแล้ว
เอ้า เจ๊ เจ๊กูโดนอีกแล้ว
เนาะ
เก็บวง
เนี่ย
เก็บวงก่อน
นอนตรงเนี้ย นอนตรงนี้
อยู่แอบหลบ โอเค หายไปแล้ว
เนี่ยไม่ชอบไม้เกินเลยอะ ดูดิ
มันอยู่นี่
แบบมันวางอะไรก็แบบติดไปหมด
โอ้ มันจะเอาเจ๊ให้ได้เลยเว้ย มันจะเอาเจ๊ให้ได้เลยเว้ย
ผ่านตรงนั้นก็เข้าไปแบบโต๊ะหนึ่งมันจะพอหรือเปล่า เพราะไอ้มันติดไอ้ตรง โต๊ะอะ ติดกับไอ้ตรงหัวไม้ ติดถึงก็ติดตรงนั้นเลย
ไหวไหมเจ๊
ไม่น่าจะพอ
เจ๊ฮิวไป
เฮ้ยใครท่องสูตรกูอะไรวะ เฮ้ยกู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 โดนแล้วกูโดนแล้วกูตายกูตายกูตาย
เข้ามา
ใจเย็นพี่ใจเย็น
เจ๊ มา กูฮิวให้ ช้าจริงๆ
เอาให้ตายให้ได้ไอ้น้อง
เดินมาก็เจอมุ้งอะ มัน ก็เดินเข้า
อ่ะ
เออ เออ
ไปอ่ะ
แต่ก่อนน่ะเคยทำแบบนั้นแหละ
เอาเครื่องนี้เหรอวะ
เอาคอมไว้ฝั่งนู้น ไม่รู้
มาแล้วเว้ย
ระวัง
อยู่ไม่ได้แล้วบ้านเล็กบ้านเล็กมันแรง
โอ้ยอารมณ์มึงวิ่งมาทางนี้ด้วยนะมึง โอ้โห ไมเคิลถือมีดจี้เลย
ไม่ คือหนูอยาก
เชี่ยแล้วอยู่ทางนี้ มันอยู่ทางนี้ หลบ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  เจ๊หลบ เจ๊หลบ
เออ
เจ๊ไม่หลบ เจ๊ไม่หลบเราตายนะเจ๊ เราสองคนนี้จะไม่มีชีวิตรอดแล้วนะ ไม่มีเงาหัวแล้วนะ
เออจุกยังไงวะเวลสามหมดอ่ะคิดเอาดิโคตรโหด ไปแล้วเว้ย เอาเขาไม่อยู่จริงๆตรงเนี้ย
เป็น เป็นเรื่องที่เขาลงวันเสาร์คือสองทุ่มสิบเหมือนกันเหรอ
เฮ้ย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 เดี๋ยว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 
เอ้า เฮ้ยพี่ไม่ตอบหนูไม่ได้พี่อาร์มพี่อาร์มต้องตอบหนู
เดี๋ยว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 
พี่อาร์มตอบหนูดิ
มันกำลังตึ้ง
ฮัลโหล
อ๋อ บ้านเล็กแล้ว เล่นบ้านเล็กกันอีกแล้วหรือ ไปเปิดบ้านใหญ่นะ
เฮ้ยพี่อ้าวยุกว่ะวะยุกเครื่องเปิดวะ
พวก
แค่
โหดอะ
พวกเปิดบ้านใหญ่นะเว้ย
เปิดก่อนแค่ทาง
ใครก็หยุดผมไม่ได้แล้วตอนเนี้ยบ้านใหญ่ใช่ไหมผมกำลังไปในสามสองหนึ่งถึงแล้วครับ
ใช่ หนึ่งครึ่งด้วย
โคตรเร็วโคตรเร็ว
<laughs>
มาโคตรเร็วเร็วเร็วไปแล้ว
มาแล้วมันมาแล้ว เจ๊ไปแล้ว
มาโคตรเร็ว
<laughs> โอ้ไมเคิลโคตรดุเลย โอ้ยไมเคิลดุว่ะ
ฟันก่อนหมดด้วย
อืมไม่ชอบชอบไม่ชอบไม่เคยเล่น tg นี่ไม่ได้ไม่ได้ขับขันนะครับพูดเกมนะฮะ tg อ่ะ